มีคำถามนะคะที่บอกว่าวัวแม่ลูกอ่อนเนี่ยผอมนะคะบำรุงอาหารข้นยังไงก็ไม่ยอมอ้วนเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลูกเนี่ยอายุได้ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วแต่ยังกินนมอยู่จะมีปัญหาอื่นไหมนอกจากกินไม่พอนะคะอ่ะอันดับแรกเลยอยากจะบอกว่าลูกวัวเนาะควรจะต้องหย่านมที่อายุ หก เดือนเนี่ยเราควรจะต้องเอาออกจากแม่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราให้กินนมแม่อยู่เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะดึงแม่เนี่ยก็จะต้องพยายามผลิตน้ำนมเพื่อเอาไปให้ลูก แม่ก็จะผอมลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้ในประเด็นที่สองก็คือ อาหารข้นเนี่ยให้ยังไงก็ไม่ยอมอ้วนเนาะ คืออย่างนี้ในเรื่องของความสมบูรณ์ทางร่างกายเนี่ยมันอาจจะต้องมองในหลายประเด็นนิดนึงนะคะถ้าแม่วัวของเรายังอายุไม่มากเนาะอายุหนึ่งปีสองปีสามปีอะไรแบบนี้เนาะการที่ให้อาหารไปแล้วไม่ยอมอ้วนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆเช่นปัญหาพยาธิต้องกลับไปมองแล้วเราเคยถ่ายพยาธิวัวไหมเนาะ